สวัสดีครับ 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 มาไลฟ์นี้มาชม การข่มขืนช้างอย่างที่กลุ่มคนบางคนมาโจมตีพวกเรากันอยู่นะครับช้างไทยนะครับ ว่าพวกเราข่มขืนช้างมาดูกันครับนะครับ ก็บอลเอา ดูครับ การข่มขืนช้างครับที่มันพูดครับนะครับ มาดูกันนะครับ แหมทำเป็นพูดเป็นตุเป็นตะเองอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ก็ดีขอบคุณที่แนะนำให้ทุกคน เข้ามารับชมในช่องของเรานะครับ พลายมาริโอครับ ข่มขืนช้างครับข่มขืนช้างดูครับพวกมันไม่มีปัญญาที่จะสร้างที่จะทำได้นะครับก็เลยโจมตีคนอื่นไปทั่วนะครับดูกันครับ ว้าว นะครับ ถามว่ามึงสั่งช้างให้ควยช้างแข็งได้ไหม พูดโจมตีคนอื่นไปวันๆนะครับสนุกปากนะครับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยครับนะครับ มาดูสินี่ไอ้ช้างเย็ดใช่ไหมของแท้เลยไอ้ช้างเย็ด ไอ้พวกช้างเย็ดทั้งหลาย เย็ดได้เห็นกันเลยนี่ดูครับ ข่มขืนช้างพูดมาได้นะครับ อะไรที่มีช่องโหว่ในการโจมตีคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นนะครับ มันทำหมดนะครับแต่พวกมันน่ะตอแหลเต็มตัวนะครับ ทีมงานโคตรตอแหลนะครับ18มงกุฎทั้งหลายนะครับ หาแดกกับช้างหากินกับช้างนะครับโคตรสกปรกเลยครับนะครับ โคตรสกปรกเลยนะครับนะครับมันหาพวกเราทรมานช้างนะครับข่มขืนช้างนะครับ ผมถามว่าในประเทศไทยนี้นะครับมันมีกี่หมู่กี่เหล่ากี่เจ้านะครับ ที่เลี้ยงช้างอนุรักษ์ช้างนะครับ มันกระทบไปทั่วทั้งคนสุรินทร์ทั้งภาคเหนือภาคกลางนะครับ มันสร้างศัตรูไปทั่วนะครับไอ้พวกหาเหวพวกนี้นะครับนะครับ ดูครับพลายมาริโอครับนะครับการข่มขืนช้างมันบอกนะครับการบอกช้าง กระตุ้นช้างแบบว่าเอาบนสูงบนสูงนะครับมันหาว่าเป็นการบังคับนะครับ พวกมันเนี่ยมีแต่ปากแล้วก็มือถือแล้วก็กระจกห้องแอร์นะครับที่มาวิพากษ์วิจารณ์ชาวช้างนะครับถามว่ามีความถนัดด้านใดบ้างนะครับมีแต่เปิดตำราหนังสือนะครับ ที่จะดูแล้วก็มาไลฟ์สดนะครับเอาสื่อนะครับแล้วก็สุดท้ายก็นะครับถามดูนะครับถามคนถือกล้องว่ามีคนดูเข้ามาดูกี่คนมีเข้ามากี่ไลค์นะครับเข้ามากี่ไลค์นะครับดูมันครับนะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อต้องการยอดไลค์ครับนะครับแต่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นสมควรแล้วครับนะครับ สมควรแล้วนะครับที่โดนข้อหานะครับ นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อมูลเป็นเท็จล้วนๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริงที่เอามา ปล่อยข่าวออกสื่อนะครับ ในวงการช้างนะครับ จริงอยู่แค่ 20% นะครับ โดยประมาณนะครับ ถ้าไปรื้อดูนะครับ และทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ หนึ่งไลฟ์หนึ่งกำนะครับ โดนให้หนำใจนะครับ โดนให้อิ่มเลยนะครับ พวกเราเอาใจช่วยนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ไม่ปล่อยปละละเลยนะครับ ระยะเวลานะครับ 5-6 ปีนะครับ ที่มันลอยนวลมาได้นะครับ แล้วก็มาดีใจมาอ้างว่านะครับ ว่าถ้าไม่แน่จริงอ่ะไม่ยืดเยื้อเวลามาได้ 5-6 ปีหรอกครับนะครับ แต่มาตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็พวกเราไงครับนะครับ พี่น้องชาวช้างแล้วก็ ประชาชนชาวไทยนะครับ ได้เห็นนะครับว่ามันยิ่งเพิ่มความทวีคูณนะครับ ในความเลวร้ายที่พวกมันกระทำที่พวกมันสร้างขึ้นนะครับ ก็เลยนะครับ ได้เรียกร้องนะครับ ผ่านหน่วยงานนะครับ ขอร้องนะครับ ให้เจ้าหน้าที่นะครับ มาตรวจตรานะครับ ดูแลด่วนนะครับ พอมาตรวจตราดูนะครับ อ้าว มานั่งคุยนะครับ เอาผู้เชี่ยวชาญนะครับ เอาคนที่อยู่กับช้างนะครับ อย่างผมแล้วก็หลายๆ คนนะครับ บรรพบุรุษของเราบางท่านนะครับ แล้วก็คนที่อยู่กับวงการช้างมาช้านานนะครับ มาปรึกษามาให้ข้อมูลกัน ทำไปทำมานะครับ มาดูข้อหานะครับ อ้าว ข้อมูลอันเป็นเท็จทั้งนั้นนะครับ ที่มันเอามาหลอกนะครับ เดี๋ยวพอมีประกาศออกมานะครับ คิดว่าข้อหาจะเยอะกว่านี้ครับ เพราะว่านะครับ พลายว่า นะครับ เพราะคิดว่านะครับ คนที่มันหลอกนะครับ ขายขนหางช้าง ขายวัตถุมงคลที่บอกว่าเป็นช้างชมพู เป็นช้างเผือกนะครับ ก็ออกมาร้องเรียน ออกมาแจ้งความนะครับ ข้อหาเพิ่มนะครับ ตอนนี้เรากำลังรวบรวมนะครับ รวบรวมนะครับ ข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้คนใดคนหนึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ รับผิดชอบในเรื่องของการร้องเรียนนะครับ แล้วก็โชว์พยานหลักฐานตรงนี้นะครับ อาจจะเป็น ตอนนี้แนวโน้มอาจจะเป็น สปปส. นะครับ สปปส. นะครับ สปปส. นะครับ ขอความกรุณานะครับ ขอร้องขอช่วย สปปส. นะครับ ให้ช่วยรับงานตรงนี้ให้พวกเราหน่อยนะครับ เร็วๆ นี้นะครับ เร็วๆ นี้นะครับ เนี่ยครับ การข่มขืนช้างมันบอกนะครับ เพราะว่ามันเห็นคลิปนะครับ ที่ผมบอก เอ้า บนสูง บนสูงนะครับ บนสูงนะครับ วันที่พลายมาริโอนะครับ ไม่พร้อมที่จะขึ้น ตัวเมียไม่พร้อมบ้างนะครับ เราก็ไม่ได้ข่มขืน เราก็ไม่ได้แทง ช้างเราไม่ได้มีบาดแผลนะครับ ช้างเราไม่ได้มีบาดแผลนะครับ เรารู้นะครับ แต่พวกมันนะครับ พวกมันพยายามจะนะครับ ตรงไหนที่มีช่องโหว่ช่องว่างเกี่ยวกับช้างมานะครับ ก็พยายามจะเอาออกสื่อ เอามา โจมตีพวกชาวช้าง แล้วก็ เอาความดีใส่ตัวเองนะครับ คนสุดท้ายก็สแกน QR code นะครับ แล้วก็บริจาคนะครับ คือตอนลงไลฟ์เนี่ยครับ QR code เต็มหน้าจอไปหมดนะไม่ได้เห็นอะไรครับเห็นแต่ QR code นะครับบางคนบอกว่าสแกนไม่ถูกนะไม่รู้ไปสแกนโดนอะไรบ้างนะครับสแกนไปโดนเรท RX ก็บ้าง <laughs> ก็มีนะครับโคตรตลกเลยนะครับ นี่ครับดูให้ชัดเจนนะครับดูให้ชัดเจนคลิปที่มึงโจมตีชาวช้างว่าชาวช้างข่มขืนช้างนะครับอยากให้ช้างข่มปล่อยโดยธรรมชาติแล้วก็ผสมพันธุ์กันเองนะครับมันช้างบ้านไอ้น้องนะครับไม่ใช่ช้างป่าอย่างที่พวกมึงวาดฝันเอาไว้และพวกมึงก็ทำไม่ได้ถ้ามึงทำไม่ได้แล้วมึงอย่ามาพูด นะมึงไม่ต้องมาพูดมึงทำว่าอนุรักษ์ช้างรักช้างผมรักช้างทุกเชือกพยายามจะช่วยช้างเงินเป็นของมึงหรือเปล่า ที่มึงเอาไปอ่ะที่มึงบอกมึงจะไปช่วยช้างอ่ะมึงก็ไปรับบริจาคมาอีกทีมึงบอกว่ามึงรวยเป็นร้อยล้านแต่ละปีบริษัทละเป็นร้อยล้าน 2-3 บริษัท 300-400 ล้าน กูเห็นมึงไม่เคยเอาดึงทุนมึงมามึงรวยแต่ปากมาเมาส์มอยกันแม่งมาเพ้อฝันมาอวยกันธุรกิจร้อยล้านนะครับขายงาช้างงาช้างของมึงหรือเปล่าไอ้ควาย ติดชื่อมึงหรือเปล่างาช้างอ่ะ มึงคิดว่ามึงจะเอาของคนนู้นคนนี้ไปคงไปขายมาง่ายๆเหรอเจอตรวจสอบเนี่ย แม่งติดคุกหัวโตอ่ะเพิ่มคดีขึ้นไปอีก แหมมาอวยกันถุย โคตรทุเรศเลยพวกหาเนี่ยนะครับ ถึงเวลาแล้วครับนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับหูตาสว่างทันทีนะครับวัยรุ่นยุคใหม่ตอนนี้เขารู้ทันแล้วนะครับแต่ ยังมีบางกลุ่มนะครับกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยนะครับที่ยังหลงเชื่อมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรานะครับช่วยกันกระจายนะครับช่วยกันกระจายข่าวนะครับในพี่ในน้องของพวกเรานะครับในชาวช้างนะครับ บอกนะครับว่ามันเป็นของปลอมนะครับเป็นการสร้างเรื่องเพื่อทำมากินทั้งนั้นนะครับ เนี่ยพวกเราอยู่นะครับอยู่กับบ้านนะครับ อยู่กับบ้านนะครับช้างอยู่กับบ้านเดินเล่นผสมพันธุ์ตามวิถีชีวิตของพวกเรานะครับไม่ได้เอาเต็นท์ไปกางเดี๋ยวนะ ไม่ได้เอาเต็นท์ไปกางไปนอนเฝ้าเพื่อที่จะปั่นเงินนะครับหลอกลวงจูงหูไปจูงหูไปดิ เนี่ยเลี้ยงช้างบางคนก็ควานก็ยังอ่อนนะครับแต่ดีช้างมันนิสัยดีนะครับช้างมันนิสัยดีเด็กมันมีใจรักนะครับ ถึงให้เลี้ยงนะครับและอยู่ในสายตาตลอดนะครับ พวกเรานะครับชาวช้างนะครับทั่วประเทศไทยนะครับเขารู้กันนะครับแล้วก็พยายามปล่อยข่าวนะครับอย่าให้เสพข่าว เกี่ยวกับช้างในทางที่ผิดนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ที่กำลังฮอตฮิตมาแรงนะครับก็คือช้างสีชมพูช้างมงคลช้างเผือกนั่นแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดนะครับหยุดการเผยแพร่นะครับหยุดการเผยแพร่ครับ ขายวัตถุมงคลนะครับโดยอ้างว่าเป็นช้างชมพูเป็นช้างเผือกนะครับในทางที่ งมงายสักทีนะครับ ช้างทุกเชือกนะครับของพวกเราอ้วนท้วนสมบูรณ์มันบอกว่าเราทรมานช้างดูดีครับนะครับแต่ของมันผูกโซ่24 ชั่วโมงครับโคตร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 สงสารเลยนะครับดูครับความอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นี่เดินมาครับกำลังล้างเล็บอยู่นะครับ นี่พัง ATM นะครับใหญ่สูงกว่าของมันอีกนะครับมันบอกของมันหนัก6 ตันนะครับอันนี้ยังใหญ่กว่าอีกนะครับช้างตัวเมียตรงนี้ยังใหญ่กว่าอีกนะครับความสูงน่าจะสูงกว่าอีกนะครับ แต่มันเว่นเวอร์มันเพ้อเจ้อนะครับมันใช้ภาพตัดต่อแต่งนะครับให้ เล็บเป็นขาวเพดานดำชมพูล้วนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพยายามจะแต่งสีนะครับทั้งที่จริงนะครับช้างนะครับ ไม่เข้าคชลักษณ์เลยนะครับไม่เข้าคชลักษณ์เลยนะครับเนี่ยครับสิ่งที่มันให้ร้ายพี่น้องชาวช้างนะครับว่าเป็นการข่มขืนช้างบ้างเป็นการทรมานช้างบ้างเดินแขกนะครับ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมมา แบบนี้นะครับมันบอกว่าเป็นการทรมานช้างแล้วของมันเอาช้างไปผูกอยู่กับที่นะครับผูกโซ่เส้นใหญ่บนเริ่มเทิมอยู่กับที่นะครับมันว่าช้างสบายสบายพ่อมึงเหรอ พ่อมึงสอนเหรอใช่ไหม พ่อมึงสอนเหรอแม่มึงสอนเหรอ แม่มึงสอนให้เลี้ยงช้างแบบนั้นเหรอ นะครับแม่มึงสอนพ่อมึงสอนเหรอญาติพี่น้องตระกูลส่วนไหนมึงเหรอสอนให้เลี้ยงช้างแบบนั้นอ่ะ คือวิธีการก็คือมึงต้องการหาแดกกับช้าง แล้วพยายามดึงคนโน้นคนนี้มาเฝ้ามึงโอ้แม่งลงทุนอุตส่าห์เอาเต็นท์แม่งออกมากางเต็นท์นอนนอกบ้านเนี่ย กูยอมรับเลยว่ามึงอ่ะมีความสามารถจริงๆกูเนี่ยคือกูเนี่ยกูบอกตรงว่ากูไม่มีความสามารถที่ว่าดึงคนมาปกป้อง กลัวความอันตรายที่เกิด กับเราได้นะครับเหมือนมันนะครับ นั่นนะครับจุดประสงค์หลักก็คือนะครับมาเป็นเกราะกำบังนะครับในการทำผิดของมันเพื่อปกป้องนะครับ แต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับมันหนีไม่พ้นนะครับเวรกรรมมันหนีไม่พ้นจริงๆนะครับแล้วใครจะโดนร่างแหไปด้วยนะครับ ก็ผมก็บอกแล้วครับนะครับผมก็ร้องเรียนเจ้าหน้าที่นะครับคนที่อยู่ในกระบวนการร่างแหนะผมก็เล่นให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะครับในเมื่อมึงพยายามจะบิดเบียนนะครับเอาวิถีชีวิตของช้าง ของคนไทยมากนักนะครับผมก็เล่นให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะครับที่มาที่ไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แค่รอออกตัวหรือไม่ออกตัวแค่นั้นนะครับผมบอกแค่นี้นะครับ คือก่อนหน้านี้ไม่มีใครไปร้องเรียนนะครับไม่มีใคร ที่จะลุกขึ้นมานะครับแต่ หลังจากนี้นะครับพวกเรานะครับพวกเราจะไม่หยุดนิ่งนะครับ พวกเราก็จะกระตุ้นเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงนะครับมันโกหกมันหลอกลวงมา 5-6 ปีนะครับที่ผ่านมานะครับ ช้างกินกล้วยครับนะครับ เนี่ยป้อนไปเล่นไปกินกล้วยไปอยู่อย่างเงี้ยครับนะครับ ไม่อยากจะเดินนะครับ อยากจะกินกล้วย โอ้ย เหมือนฟันไป โอ้ย ควาญไม่เป็นเลยนะครับ ควาญนี่ควาญไม่เป็นเลย แค่ช้างมันพาเดินเฉยๆหรอกครับนะครับ ช้างนี่คือช้างนี่แล้วแต่จะทำนะครับ แล้วแต่จะดื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าควาญไม่เป็นนะครับ แต่ช้างมันนิสัยดีแค่นั้นแหละครับ นะครับ นี่คือการคัดช้างนะครับ 2 ล้าน 3 ล้าน แพงหน่อยก็ซื้อเพราะอะไรครับ เพื่อความสบายใจนะครับ นะครับ ควาญที่เก๋ากึ๊บอะนะครับ มันจะดึงเกมได้นะครับ เอาช้างที่จำหมอจำควาญเอามา ก็คือต้องหาควาญที่เป็นช้างนะครับ ถ้าควาญเหล่านั้นส่วนมากเนี่ยเก๋ากึ๊บประสบการณ์นะครับ ไม่ค่อย ถ้าเกิดว่าไม่เหนือชั้นนะครับ ไม่ได้เปรียบจริงๆ ก็จะไม่เลี้ยงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยของเราเนี่ยคือเน้นช้างนิสัยดี นี่หางขาวหมดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หางขาวปนขาวนะครับ 60% 70% นะครับ นี่หางขาว 70% นี่คือของแท้ที่ออกมาจากสายเลือดนะครับ ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ นี่นะครับ 70% 30% คือดำนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือของแท้นะครับ ขาว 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 70% นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตดูไหมครับ ถ้าผมจากที่ผมสังเกตมานะครับ ถ้าเกิดว่าช้างหางขาวเยอะนะครับ ส่วนมากเล็บก็จะขาวนะครับ หางกับเล็บนี่ก็จะคล้ายกัน จะไม่ค่อยปนเสี้ยนโตนดนะครับ ถ้าเกิดว่าช้างที่หางขาวค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะครับ นะครับ นู่นเห็นไหมครับ ดูครับความใหญ่นะครับ นี่ใหญ่กว่าช้างงา ช้างกระป๋องเชือกนั้นอีกนะครับ แต่มันบอกว่าของมันเนี่ย สูงเท่าไหร่นะ สูง 5 เมตร หนัก 6 ตัน โอ้โห มึงไปหลอกเด็กอนุบาล คนเฒ่าคนแก่ หรือว่าพวกควาญช้างนะครับ ที่พวก FC คนที่รักช้างแต่ไม่เคยสัมผัสกับช้างไป แต่มาหลอกพวกเราเนี่ยหมดสิทธิ์นะครับ นะครับ พลายมาริโอครับ นะครับ อย่างเมื่อกี้พัง ATM นะครับ พัง ATM กับมาริโอเนี่ย ATM มันนี่ช่วงว่ามือพอๆ นะ ความสูง ATM กับมาริโอนะ พอๆ กัน หรือว่าตอนนี้มาริโอจะสูงกว่านิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นะครับ ว่าใหญ่นะครับ นี่ครับ มาดูของจริงนี่มา มึงจะมารีวิว มึงจะมาพิสูจน์อะไรเนี่ย ไม่ต้องไปที่ไหนเลย มาเนี่ยนะครับ 30-40 เชือกเนี่ยมาเลยนะครับ ให้เห็นกันเลย ใครสงสัยอะไร ทักแชทมาครับนะครับ ไขข้อสงสัยให้กับทุกคนได้นะครับ นะครับ ด้วยความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้อวย ไม่ได้ตอแหลนะครับ แล้วก็ไม่อิจฉาใครด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ทำทุกวันนี้ ที่มันทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย คือความเลว ความระยำนะครับ ที่มันทำให้วงการช้างเสื่อมนะครับ นะครับ นะครับมันทำให้วงการช้างเสื่อมนะครับควานช้างเสื่อมคนเฒ่าคนแก่เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ คนเฒ่าคนแก่ในวงการช้างเจ้าหน้าที่นะครับ นี่คือความเลวระยำที่มันทำไว้ที่พวกเราต้องสยบมันนะครับ ไอ้เลวพวกนี้ครับนะครับ มันด่าคนอื่นเลวคนอื่นว่าสาเลวแต่มันนั่นแหละโคตรโคตรเลยครับนะครับคนอื่นไม่ได้เลวตามมันหรอกครับนะครับ แต่ใครคิดต่างมันด่าหมดนะครับมันด่าหมด มันด่าหมดนะครับมันว่านะครับว่าอยู่ในขบวนการขัดขวางพ่อกับแม่มึงเย็ดกันเนี่ยสัตว์ ขัดขวางพ่อแม่มึงไม่ให้ได้กันเนี่ยไม่คลอดมึงมาแม่งจะเป็นบุญอันประเสริฐกว่านะกูว่านะ ไอ้เหี้ยไอ้ควยนะครับ พูดถึงเรื่องอะไรครับเนี่ยเราพูดถึงวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างนะครับหนักบ้างเบาบ้างนะครับแต่อรรถรสนะครับควานช้างมันหยาบคายเสียงดังนะครับโวเวกโวยวายไม่ถือสากันนะครับนะครับ นะครับ นะครับ ถ้าขัดขวางได้เนี่ยขัดขวางให้พ่อกับแม่มันไม่ให้ได้กันนะเพื่อให้คลอดมันมาเนี่ยจะเป็นบุญอันประเสริฐกว่านะครับนะครับไม่ได้ไปขัดขวางการถวายช้างของพ่อของแม่มึงเหรอของมึงเหรอไอ้ควายนะครับ นะครับ แม้พี่น้องชาวช้างบางคนก็นะยังเข้าใจผิดหลงผิดอยู่นะครับว่ามันใช่มันใช่นะครับดึงคนโน้นคนนี้เข้ามานะครับหยุดสักทีครับนะครับอาชีพของตัวเองที่สุจริตนะครับอาชีพศักดิ์ศรีของตัวเองคนเลี้ยงช้างนะครับนะครับ เลิกอวยกับสิ่งที่ผิดผิดถูกถูกได้แล้วนะครับนะครับ โอเคนะครับนะครับ เที่ยงนะครับได้อรรถรสนะครับกับประเด็นที่มันบอกว่านะครับ ข่มขืนช้างนะครับข่มขืนช้าง นะครับ ที่ข่มขืนคือที่ข่มขืนน่ะผมว่าไม่ได้ช้างข่มขืนนะครับ กูว่าพ่อมึงอ่ะ ข่มขืนแม่มึงมากกว่าที่มึงคลอดออกมาแบบนี้นะ ชกท้องแม่มึงเปล่าชกหน้าขาแม่มึงหรือเปล่าที่มึงได้คลอดออกมาเป็นคนแบบนี้ครับความคิดสกปรกระยำเลวอย่างนี้นะครับนะครับอยากฝากเอาไว้ได้คิดนะครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.